ลิซ่า BLACKPINK พาชุดจากแบรนด์ไทยไปเฉิดฉาย เรียกได้ว่าแบรนด์ของคนไทยได้สู่สายตาชาวโลกอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ หลังนักร้องไอดอลสาวคนดังอย่างลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ปรากฏตัวในชุดจากดีไซเนอร์ของไทย บนคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่ซานฟรานซิสโกในช่วงโซโล่เพลง Money ซึ่งเป็นชุดที่สั่งตัดพิเศษจากแบรนด์ คณพจน์ออกแบบและตัดเย็บโดยดีไซเนอร์ฝีมืออย่างคุณคณาพจน์อุ่นสอน งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ออกมาชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า แบรนด์ไทยก็สวยปังระดับโลกได้ และยิ่งอยู่บนตัวของลิซ่ายิ่งส่งให้ดูสวยและมีมูลค่า นอกจากนี้แฟนๆ ยังชื่นชมลิซ่าด้วย เพราะแม้จะได้ไปเดบิวต์ที่เกาหลี และมีชื่อเสียงระดับโลกไปแล้ว แต่ก็มักจะเลือกใส่ชุดจากแบรนด์ดีไซเนอร์ไทยหลายครั้งแล้วทำให้แบรนด์ชุดจากดีไซเนอร์ไทยได้ออกสู่สายตาชาวโลกหลายครั้งด้วยนั่นเอง เอาเป็นว่าครั้งหน้าจะมีแบรนด์ไหนของไทยได้ไปเฉิดฉายที่งานระดับโลกบ้าง นั้นก็ต้องรอติดตามกัน